ได้เลย นี่คือบทความข้างต้นแปลเป็นภาษาไทยพร้อมรักษาโครงเรื่องและอารมณ์ดั้งเดิม ขอต้อนรับสู่ MAS Auto Grage ช่องของคุณสำหรับอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบิน ยานยนต์และอาวุธทางทหารวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดเชิงลึกของโดรนรบล่องหนที่ล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก นั่นคือ GJ11 Sharp Sword พัฒนาโดย Hongdu Aviation Group ร่วมกับสถาบันออกแบบอากาศยานเซินหยาง GJ11 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพการรบทางอากาศยุคใหม่ ในคลิปนี้เราจะพาไปสำรวจการออกแบบ สเปคฟีเจอร์และบทบาทของ GJ11 ในการปฏิวัติสงครามทางอากาศแห่งอนาคต GJ11 เป็นโดรนล่องหนที่ออกแบบด้วยรูปทรงปีกบินไร้หาง มีรูปทรงเหลี่ยมคมและห้องเก็บอาวุธภายในเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์และเพิ่มความล่องหน จึงทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจลึกเข้าไปในน่านฟ้าของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเครื่องมีปีกกว้างประมาณ 14 เมตร และตัวยาวราว 12 เมตร จัดเป็นขนาดใกล้เคียงเครื่องบินขับไล่ แต่ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อโจมตีแบบแม่นยำและล่องหน GJ11 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบฝัง มีท่อไอเสียที่ถูกออกแบบเป็นพิเศษเพื่อรักษาการล่องหน สามารถปฏิบัติการได้ไกลถึงประมาณ 1,200 ถึง 2,000 กิโลเมตร โดยมีความเร็วสูงสุดราว 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมาะสำหรับภารกิจโจมตีแม่นยำสอดแนมและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ มีห้องเก็บอาวุธภายในที่รองรับอาวุธหลากหลายชนิด เช่นระเบิดนำวิถีจรวดโจมตีอากาศสู่พื้นและอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ น้ำหนักบรรทุกรวมประมาณ 2,000 กิโลกรัม จุดเด่นของ GJ11 คือบทบาทของมันในแนวคิด การร่วมรบระหว่างอากาศยานมีคนขับและไร้คนขับ โดย GJ11 สามารถปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เช่น J-20 ทำหน้าที่เป็นปีกข้างไร้คนขับ ลอยาวิงแมน ขยายขอบเขตการรับรู้ของนักบินมีขีดความสามารถโจมตีลึกสอดแนมและช่วยสนับสนุนการตัดสินใจของนักบินจากตำแหน่งที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น GJ11 ถูกเปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกทั้งในงานสวนสนามและงานแสดงอากาศยานทางทหาร เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพการรบของกองทัพอากาศจีน มีผู้เปรียบเทียบ GJ11 กับแพลตฟอร์ม UCAV ชั้นนำของโลก เช่น X-47B ของสหรัฐอเมริกาและโอโคทินิกของรัสเซีย แต่ GJ11 มีเอกลักษณ์ตรงการผสมผสานเทคโนโลยีล่องหนเข้ากับบทบาทโจมตีและช่วยเหลืออากาศยานมีคนขับได้อย่างลงตัว ห้องเก็บอาวุธภายในรองรับทั้งลูกระเบิด จรวดโจมตีและอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ จึงเป็นแพลตฟอร์มโจมตีที่คล่องตัวและทรงอานุภาพ ในทางปฏิบัติ GJ‑11 สามารถบินได้ทั้งแบบอัตโนมัติและควบคุมโดยผู้ควบคุม มีศักยภาพในการล่วงล้ำพื้นที่ป้องกันของศัตรูเพื่อโจมตีเป้าหมายสำคัญ และเป็นหัวหอกของแนวคิดใหม่ๆในการโจมตีร่วมกันทั้งอากาศยานมีคนขับและไร้คนขับ GJ‑11 Sharp Sword จึงเป็นทั้งสัญลักษณ์และอนาคตขององค์การรบทางอากาศ เป็นโดรนล่องหนโจมตีลึกสุดล้ำที่ช่วยขับเคลื่อนแนวคิดใหม่ๆในการทำสงครามและตอกย้ำบทบาทของจีนในฐานะผู้พัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับชั้นนำของโลก หากคุณชื่นชอบบทสรุปนี้และต้องการรับชมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีอากาศยาน ยานยนต์และอาวุธใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Grage เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราต่อไป แจ้งได้นะหากต้องการเวอร์ชั่นสั้นกว่าหรือต้องการปรับเป็นสไตล์ภาษาพูดมากขึ้น